ค่ะ ให้โชคกันมาในลำมารวยนะคะคุณนาเนาะจัดนะคะเนาะเบอร์โทรเจ้าชู้นะคะเป็นเพลงของดอกอ้อทุ่งทองเนาะค่ะ อย่าบอกไผเด้อ เบอร์โทร อาย รับเฉพาะคนรู้ใจ เป็นคำอายที่วอนต่อ และจังไม่ลาบคักน้อ เปิดมือถือไผก็พอเบอร์โทรอายใจสุคน สาวโทรหาอยู่จนละจน สาวโทรหาอยู่จนจนทำเป็นบน ว่างานลาย ที่แท้เบอร์โทรคนหลายใจ ใจจะได้ บอกแค่เอ่ยวาง มาฟังมาและค่ะคุณอาเนาะเบอร์โทรเจ้าชู้เนาะค่ะขอบคุณหลายๆทุกๆคนนะคะบ่ว่าจะเป็นผู้ผ่านไปผ่านมาเนาะค่ะคุณอาเนาะเสียงที่ท่านนี้ได้ฟังก็คือเสียงมาลำเปิดหมวกเนาะค่ะมาลำกับบ่มีหยังลายมาฝากมาตอนนอกจากเสียงร้องเสียงลำเนาะค่ะพ่อค้าแม่ค้าแม่ค้าจะได้ก็ขอโทษขออภัยหลายเนาะค่ะการใส่เสียงเนาะค่ะเนาะอาจจะรบกวนเนาะค่ะมือสิบนิ้วขอโทษขออภัยหลายเนาะค่ะเนาะ ไอ้แจกเบอร์โทรปานมาสองผ้าป่าและยางมาซึ่งมาว่าที่ผ่านมาบ่เคยบอกใคร นอกจากเรื่องงานเพื่อนสนิทและญาติที่ไกลผู้สาวที่หูบ่อายมีน้องคนเดียวเท่านั้นดีใจจนสั่นลุงว่าตัวสำคัญก็เพิ่น น้องโตกระเทินกะคำที่โอแลกเบอร์โทรกันบัดหูมาเคียงเบอร์โทรไอ้แกไปบ้านคนหูตัวบานพอปานเบอร์เนืองกา เนือง โอ้ยเดสายมือถือเจ้าอยากที่ก็ส่งขึ้นเบอร์พี่ล้างมือถือบ่ก็เมมเมอรี่มันจีในตาไว้เมื่อหนายามแม่บ่มีภัยไว้เมื่อหนายามแม่บ่มีภัยเราไปซิมละใจจะที่ขอละเบอร์อายสาวหน่อยสาวพรสาวอ่อนแล้วก็มีบ่อายสาวอนามัยสาวอบตสาวผู้ผู้นั้น เขาเมมแต่เครื่องเมื่อดีก็ดีก็กอดเจ้ากัน ผู้สาวเหล่านั้นโทรตามกันเมื่อละลายเทือน้องเกือบลงเสือกับกลายเป็นเงือคือกัน ได้เบอร์มาฝันแต่โทรหาติดยาก็เหลือ กดหาน้ำน้ำจะได้เราน้ำจะดอกจากเทือ สาวอื่นคุยเผื่อแต่บ่เหลือเวลาให้ เรา โอ้ยเด็ดใจมือถือเจ้าจะบอกสาวใส่เล่าจากบอลเล่นละก้อนก็ไปในอายบรรยายได้บ่นอใส่บ่ลอหากไปต่อบ่ติดใส่บ่ลอหากไปต่อบ่ติดก็มาไปย่องสิบมึงเดี๋ยวก็พ่อหู เบอร์โทรเจ้าชู้ชอบอยู่กับสาวงามงามบ่ต้องมาอำว่าน้องเป็นคนเดียวที่ได้ ขนาดเพื่อนน้องเขาก็ยังลอยมีบายหลักฐานมาใจ อย่าได้ตัวให้คือต่อ โอ้ยได้ใจมือถือเจ้าหนึ่งอยากสิก็ส่งขึ้นบ่พี่ล้างมือถือบ่ขอเมมเมอรี่มันจีเลยตาไว้มือหน้ายามแม่บ่มีภัยไว้มือหน้ายามแม่บ่มีภัยลองไปซิมและใจจะสิขอละเบออายจางสิขอ ละเบอ อายขอบคุณหลายๆทุกๆคนเด้อค่ะคุณนาเด้อสำหรับมาลัยน้ำใจให้มาลำเนาะค่ะบ่ว่าที่เป็นผู้ผ่านไปผ่านมาเนาะค่ะมาซื้อกับข้าวกับน้ำหลายอย่างหลายแนวเนาะค่ะคุณนาเนาะมาลำกับบ่มีหยังหลายมาฝากมาตอนเนาะค่ะนอกจากเสียงร้องเสียงลำเนาะค่ะเนาะ จัดได้ตามคำขอนะคะผัวเผลอเจอกันเนาะค่ะคุณนาเนาะ